คุณกำลังรับชมรับฟังคืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนเรื่องหลอนๆโดย เฟิร์มครับบำรุงเส้นผมหนวดเครา add ไลน์เฟิร์มนะครับ สวัสดีครับพี่อลิส
สวัสดีค่ะคุณนัท
สวัสดีครับวันนี้ขอบคุณมากนะพี่ที่โทรมาในรายการ
ค่ะยินดีค่ะ
ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างสุขภาพ
ก็สบายดีค่ะ
สบายดีเนาะอ้าวโอเคนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับวันนี้หนึ่งเรื่องครับเป็นประสบการณ์ตรงด้วยเกิดขึ้นที่กรุงเทพนี่แหละตั้งชื่อเรื่องว่าตายไม่รู้ตัว
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงครับพี่อลิสเล่าให้ฟังหน่อยครับ
โอเคค่ะงั้นเข้าเรื่องเลยนะ
ได้ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณนัทและสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะอ่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สี่จากประสบการณ์ในชีวิตของของอลิสนะคะวันนี้ก็คือขอเล่าให้ฟังอ่าย้อนกลับไปในอดีตนะคะตอนที่ยังเป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมปลายนะคะ
อือหือ
คือตอนนั้นนะคะก็ด้วยสภาพสภาวะของครอบครัวเราก็ต้องเป็นนักเรียนที่ขยันนิดนึงก็คือ
ครับ
หลังจากเลิกเรียนนะคะเราก็จะไปช่วยพ่อแม่หาเงินด้วยการทำงานพิเศษหลังจากที่เรามีบัตรประชาชนแล้วเนาะ
อืม
ก็ได้ไปทำงานเอ่อเป็นงานพาร์ทไทม์อะค่ะที่
ครับ
ร้านพิซซ่าแห่งหนึ่งในห้างห้างหนึ่งที่เป็นห้างดังแถวย่านลาดพร้าวเนาะ
อือหือ
ตอนนี้โดย routine ในปัจจุบันในในปกตินะตอนนั้นนะคะก็คือจะเลิกเรียนประมาณบ่ายสองครึ่งหลังจากนั้นเราก็คือจะว่างก็เลยได้ไปทำงานพิเศษทุกวันหลังเลิกเรียนนะคะ
ครับ อือหือ
เป็นต้นไปทีนี้งานที่ไปทำอะค่ะก็ไปทำกับน้องชายโดยน้องชายเนี่ยเขาจะมีหน้าที่เป็นคล้ายๆพ่อครัวค่ะเป็นเชฟอยู่ในครัว
ครับ
แต่เราเนี่ยเป็นสาวสวยเราต้องเดินฟลอร์
อืม
เพื่อที่จะ service ลูกค้าใช่ไหมคะ
อืม
อ่าเราก็จะทำงานอยู่ในร้านพิซซ่าแห่งเนี้ยทุกวันหลังเลิกเรียนตั้งแต่บ่ายสามโมงเป็นต้นไปจนกระทั่งเอ่อเลิกงาน
ครับ
ตอนกลางคืนเอ่อด้วยด้วยว่าร้านพวกเนี้ยเขาอาจจะให้ค่าค่าแรงเป็นรายชั่วโมงเนาะกับนักศึกษาก็จะมีเพื่อนๆที่เป็นนักศึกษาจากสถาบันอื่นๆมากมายที่เขามาทำงานหาเงินเหมือนเรา
อืม ครับ ครับ
ก็สนุกค่ะได้ตังค์ด้วยสนุกด้วยก็ก็โอเคเพลิดเพลินไม่มีอะไร
อืม
แต่มันจะพิเศษตรงที่ว่าถ้าเราอยู่ดึก จนกระทั่งปิดร้านหรือเขาเรียกว่าปิดชิปถ้าอยู่ปิดชิปอะเราจะได้เงินเพิ่มชั่วโมงละสามสิบบาท
ครับ
อันนี้เราก็เลยโอเคอยู่กันทั้งสองพี่น้องเลย
อืม
อ่าน้องเนี่ยเรียนวิศวะรถไฟใช่ไหมคะเขาก็จะมาลงงานอะเร็วกว่าเราเพราะว่าเขาเลิกเรียนเร็วเร็วกว่าเราตอนนั้นทุกวันที่เรามาทำงานก็คือน้องอาจจะมาลงงานก่อนแล้วเราจะเข้างานบ่ายสามเพราะเราเลิกเรียนสองโมงครึ่ง
อืม
จนกระทั่งทำจนกระทั่งปิดชิปทุกวันเพื่อที่จะจะเอาค่ารถชั่วโมงละสามสิบบาทเพิ่มตอนนี้เหตุการณ์มันก็ไม่ได้มีอะไรอะค่ะมันก็ราบรื่นทั้งเรียนทั้งงานแล้วก็ทำควบคู่กันไปอย่างดีจนกระทั่งมาวันหนึ่งก็เป็นวันที่เราเลิกเรียนตามปกติ
อืม
เอ่อสองโมงครึ่งเลิกปุ๊บพี่ก็เดินข้ามฝั่งจากโรงเรียนมาเข้าห้างเพื่อที่จะไปเข้าเวรสามโมงใช่ไหมคะ
พี่ฤทธิ์ขอโทษทีครับอ่าอ่าเหมือนกับเหมือนกับพี่ฤทธิ์อยู่ใกล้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 ไมค์อะครับมันจะมีเสียงพึบเข้ามาเหมือนเสียงลมครับพี่โทษที
อ๋อเหรอคะโอเค
ใช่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 
ได้ได้ยังได้ยังโอเคไหม
อ่าเนี่ยพอพอออกมาหาอย่างเงี้ยมันมันเบาครับพี่
อ๋อได้ได้ขอโทษทีค่ะ
ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จ้ะ โอเคก็มาวันหนึ่งนะคะก็มันมีเหตุการณ์ปกติแหละเราก็เลิกงานสองเลิกเรียนสองโมงครึ่งก็ไปเข้างานเหมือนเดิม
เดี๋ยวนะ อ่าฮะ ครับ
ทีเนี้ยเอ่อวันนั้นน่ะเป็นวันที่ลูกค้าเยอะมาก
อืม
แล้วก็เอ่อชิปอะระยะเวลาจากเดิมที่เขาจะพยายามกันไม่ให้ไม่ให้เอ่อค่ารถต่อต่อต่อวันนะคะมันเกินตีหนึ่งแต่ปรากฏว่าวันนั้นน่ะกลายเป็นว่าเรากลับบ้านดึกมากเพราะว่างานในร้านน่ะกว่าจะเสร็จมันประมาณตีหนึ่งครึ่ง
ครับ อืม
ตอนนี้เราก็โอเคไม่ได้อะไรเราอะได้เงินเพิ่มนิดหน่อยด้วยก็ก็โอเคพอเลิกตีหนึ่งครึ่งปิดชิปออกจากร้านปุ๊บในห้างห้างเนี้ยเวลาที่ตอนกลางคืนที่เขาจะเปิดประตูให้พนักงานที่ทำงานดึกอย่างเราออกเขาจะเหลือแค่ประตูเดียวก็คือบริเวณชั้นสองของของลานจอดรถอะค่ะจะเป็นเป็นประตูที่เขาจะให้เข้าออกแค่ประตูนี้แล้วก็จะมีรปภอยู่
อืม
อ่าในในกลุ่มของน้องนักเรียนทุกคนที่มาทำงานปิดชิปอะเขาจะกำหนดว่าไม่ให้เกินสิบคนเพื่อที่เขาจะ control งบใช่ปะ
อือหือ
ก็มีกันทั้งหมดสิบท่านสิบคนหนึ่งในนั้นก็มีเรากับน้องตอนนี้ทุกคนน่ะที่เลิกชิปอะก็ต้องออกมาพร้อมกันหมดก็คือมาออกประตูนี้ประตูเดียว
ครับ
ประตูนี้มันจะทะลุมาทางลานจอดรถชั้นสองเนาะทีนี้แปดท่าน จะกลับทางพหลโยธิน
ครับ
ก็คือเขาจะเดินออกไปทางทางพหลโยธินนู่นนะคะแต่เราสองคนพี่น้องเนี่ยเราจะกลับทางวิภาวดี
อืม
เราก็แยกตัวออกมาก็ไม่มีอะไร ในขณะที่พี่อ่ะกำลังเดินกลับบ้านกับน้องอ่ะซึ่งปกติอ่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วก็คือนอกจากความมืดและความเงียบใช่ไหมคะเพราะว่ามันไม่ใช่เวลาที่จะมีเจ้าหน้าที่จะมี พนักงานอื่นๆหรือจะมีลูกค้ามาเดินห้างเวลานั้นอยู่แล้ว
ครับ
เราก็เดินกลับกันสองคนพี่น้องทุกวัน ทีนี้วันนั้นน่ะมันแปลกๆพี่รู้สึกว่ามันแบบ บรรยากาศมัน มันมันไม่เหมือนเดิมอ่ะมันแตกต่างออกไปจากทุกๆวัน
อืม
แต่ก็พยายามไม่ได้สนใจตรงนั้นเพราะว่ามันเหนื่อยมากแล้วมันตีหนึ่งครึ่งมันเป็นวันที่ดึกที่สุดที่เราเคยปิดชิปมา
ครับ
ก็เลยถามน้องคุยกับน้องแล้วว่าเออวันนี้มึงได้ มึงได้ ทิปมั้งเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย
อา ๆ
ก็คุยกันนู่นเนี่ยบอกว่าไม่ได้เลยพี่ เดินฟอร์ได้นะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่เพราะว่า ทิปอาจจะเป็นทิปแบบทิปรวมเนาะเขาไม่ได้ให้แบบว่าใครคนใดคนหนึ่งรับทิปไปคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คุยคุยกันเสร็จปุ๊บในระหว่างที่เดินอ่ะ เราเดินคู่กันพี่อยู่ทางด้านซ้ายมือ
ครับ
น้องชายพี่อยู่ทางขวามือตอนนี้น้องชายพี่มันตัวสูงกว่าใช่ปะ เดินลักษณะพอเดินเดินคุยกันไปปุ๊บพี่เห็นมันอะ แบบ เขาจะ เหมือนกับเขาจะหยุดอะไรกับอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเขาก็จะหันขวาหันขวาตลอด พี่ก็เลยถามมันเป็นไรวะ
อืม
มันก็มันก็ทำหน้าแปลกๆมันก็บอกเปล่าพี่ไม่มีอะไร เออพอพอหมดจากตรงนั้นปุ๊บ พี่ก็คุยกับมันเล่าให้มันฟังเรื่องแบบเออลูกค้าคนท้องนะเขาเข้ามาเขาอารมณ์เสียอะไรอย่างเงี้ยก็คุยคุยคุยเหมือนกับแชร์ประสบการณ์กันว่าวันนี้เราเจออะไรมา ในระหว่างที่พี่เดินอยู่แล้วพี่กำลังเล่าให้น้องพี่ฟังอ่ะ พี่มีความรู้สึกว่า มันเหมือนมีคนเนี่ย พยายามจะเดินตีคู่ขึ้นมาปุ๊บปุ๊บ พี่ก็หันปุ๊บ สัญชาตญาณคนเราอะเนาะก็ชำเลืองหางตาแล้วหันปุ๊บทางด้านซ้าย
อืม
เอ๊ะ ไม่มีเดินไปสักพักหนึ่ง พี่ก็คุยต่อคุยคุยคุย มันเห็นเหมือนเป็นมุมมุมเสื้อชายเสื้อสีขาวอะค่ะเป็นเป็นแหลมแหลมแบบเสื้อเชิ้ตเหมือนกับมันลักษณะคล้ายๆคนจะเดินตีคู่เราขึ้นมาคุณนัทแบบว่า
ครับ
เหมือนกับมันก็เพื่อนเดินมาเอ้ยมึงอะไรอย่างเงี้ยแบบเดินตีคู่มาแล้วเราอะ รู้สึกได้แล้วเราก็หันไปเห็นแวบๆเหลือเป็นเป็นเสื้อสีขาวเสื้อเชิ้ตสีขาวอะเพราะว่าแขนเสื้อมันจะแบบเป็นแหลมมุมแหลมๆขึ้นมาแล้วแบบเหมือนจะมาเฉียดแขนเราแล้วแบบขึ้นมาตีคู่พี่ก็หันฟับไปเอา
อืม
หายไปอีกแล้วคือเห็นแต่ว่าไม่ได้เห็นแบบว่าชัดเจนแต่ว่ามันเป็นลักษณะแวบๆมันก็เป็นความรู้สึกอย่างเงี้ย
อ้อ ครับ
ตลอดการเดินทางระหว่างที่เราผ่านลานจอดรถชั้นสอง
อืม
ตั้งแต่ประตูนั้นออกมาเลยนะคนอื่นเขาออกไปกันหมดแล้วแปดแปดคนแล้วเขาก็ฉีกไปทางพหลก็คือไม่เห็นกันละ
ครับ
เราก็เก็บความรู้สึกแบบเอ๊ะอะไรวะอะไรเงี้ย ในใจก็นึกเอ๊ะหรือมีใครมันจะเปลี่ยนใจกลับมากลับทางวิภาวดีแบบเราวะอะไรเงี้ย ก็ไม่มี
อืม
ซึ่งพี่กับน้องชายก็แบบ คล้ายๆอะไรคล้ายๆการเดินกลับของเราวันเนี้ยมันไม่ได้ราบรื่นไม่ได้ smooth ไม่ได้นิ่งๆเหมือนเดิม
ครับ
มันแบบคนนั้นก็แงะซ้ายคนนี้ก็แงะขวาหันไปหันมาแบบงงไปหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม อืม
จนกระทั่งเดินเดินพ้นจากลานจอดรถพ้นจากห้างมา ออกมาสู่ถนนวิภาวดีแล้ว ตอนนี้เราสองคนพี่น้องอ่ะต้องข้ามสะพานลอยเพื่อที่จะ
ครับ
กลับบ้าน ตอนนี้สะพานลอยของ เอ่อบริเวณห้างนี้ที่อยู่ตรงวิภาวดีเนี่ย มันจะเป็นสะพานลอยที่ไม่เหมือนที่อื่น คือฝั่งหนึ่งที่จะขึ้นน่ะมันจะเป็นลักษณะสะพานลอยที่ทำเป็นรูปร่างแบบโค้งๆค่ะคุณนัท
อือฮึ
โค้งขึ้นนะคะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
ครับ
สะพานลอยเนี่ยเขาจะสร้าง ตรงเข้าไปในอาคารอาคารหนึ่งของบริษัทบริษัทหนึ่งคือเหมือนเชื่อมเข้าไปเลยแต่ว่า
อืม ๆ
มีลูกกรงเหล็กที่เขาทำกั้นเอาไว้แล้วก็เป็นประตูของเอ่อบริษัทนั้นๆนะคะในฝั่งโน้น
ครับ
ส่วนทางลงของฝั่งตรงข้ามอ่ะก็จะเป็นทางลงที่ เอ่อ ลงทางขวาด้านเดียวเลยคือเป็นแบบคล้ายๆทางลงตรงๆดิ่งแบบตรงดิ่งฉากไปเลยสี่สิบห้าองศาด้านเดียวเลย
อืม ครับ ครับ
พี่ก็เดินกับน้องชายปุ๊บ พอมาถึงตีนสะพานฝั่งและฝั่งที่เราต้องเดินขึ้นอ่ะ เดินไปสักพักนึง พี่เงยหน้าไป ก็เลยเห็น เห็นว่าไอ้ตรงระหว่างโค้งอ่ะ มันมีผู้ชายคนหนึ่ง เขาเดินอยู่หน้าเรา แต่พี่ไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะว่า มันเป็นเรื่องปกติของการที่เราจะเจอคนที่ทำงานห้างแล้วเลิกดึกประมาณนี้ใช่ไหมคะ
อืม
เราก็เดินกันสองคนพี่น้อง พี่ก็เงยหน้ามองก็ไม่คิดอะไร สักพักหนึ่งพอเดินพอเดินขึ้นขึ้นโค้งไปหน่อยหนึ่ง เงยหน้าไปอีกที หายไปไหนแล้ววะ
อืม
คือสะพานลอยเนี่ยมันเป็นโค้งแบบนั้นแล้วมันเป็นระยะที่ ระยะที่เขาเดินห่างจากเราอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย
ครับ
มันเป็นมันเป็นระยะที่เราอ่ะจะต้องมองเห็นเขาตลอดระยะเวลาที่เราเดินขึ้นสะพานลอยเพราะสะพานลอยมันจะมีทางขึ้นทางเดียวทางลงทางเดียวใช่ไหมคะแล้วพอมันเป็นโค้งแบบนั้นอ่ะ
ครับ
เอ่อ distance หรือระยะที่เราเดินเดินตามเขาไปเนี่ยคนเราให้เดินเร็วแค่ไหนเดินช้าแค่ไหนอ่ะระยะมันจะไม่ห่างกันหรอกคือเหมือนเราเดินตามเขาขึ้นไปอ่ะขึ้นไปสูงยังไงสุดจนถึงกระทั่งทางเดินตรงอ่ะยังไงเราก็ต้องเห็นเขา
อืม
แต่มันแปลกคือพอพี่ขึ้นมาได้ถึงครึ่งโค้ง พี่เงยหน้าขึ้นไป จนกระทั่งแบบกวาดสายตาไปบนสะพานลอยปุ๊บ เอ้า ไอ้ไอ้คนเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ
อืม
ไม่มีแต่พี่ก็ไม่พูดไม่ทักเพราะว่าอย่างที่บอกถูกปลูกฝังมาว่ากลางค่ำกลางคืน จะเดินทางไปไหนจะทำอะไรถ้ามีเสียงประหลาดประหลาดแปลกๆคนเรียกหรือเห็นอะไรที่มัน เอ่อ ผิดปกติผิดวิสัยไม่ให้ทักไม่ให้พูดให้เฉย
ครับ
พี่ก็เงียบ ตัดภาพมาที่น้องชายพี่ เอ๊ะ มันเดินขึ้นแล้วมันก็หยุดแล้วมันก็เงยหน้าแล้วมันก้มหน้าแล้วมันก็เงยหน้าแล้วมันก้มหน้าพี่ก็ถาม เป็นไรวะ เป็นไรวะมันก็เลยบอก ไม่มีอะไรมึงไม่มีอะไรไปไปไปรีบกลับบ้านเถอะเขาว่าอย่างนี้
อืม ๆ
แต่สีหน้าไม่ดีละหน้ามันไม่ดีละคือมันมันอาการกังวลหรือกลัวนี่คือออกมาทางหน้าแบบเยอะมากแต่พี่ก็คือไม่กล้าถามอะไรมากไปกว่านั้น ก็สองคนพี่น้องก็พากันเดินขึ้นแล้วก็เลยแบบ อืมไม่พูดอะไร
ครับ
ก็รีบจำจำจำแต่พอขึ้นมาบนสะพานลอยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วคือเรามองตรงไปมันก็จะต้องเป็นแบบ สะพานลอยดิ่งๆตรงระยะยาวนู่นไปเนาะ พอขึ้นมาบนสะพานลอยแล้วอะ พี่เห็น เห็นอีกแล้วเห็นผู้ชายคนนี้
อืม
แล้วก็นึกในใจตอนแรกตอนแรกนึกใจเสียไงว่าเออไปไหนวะพอขึ้นมาแล้วเห็นเขาก็เลยแบบเหมือนกับเหมือนกับแอบดีใจเล็กๆว่าเออไอ้ที่เรากลัวไปเมื่อตะกี้เนี้ย ฟุ้งซ่านไม่มีอะไร
อา อา
อ่าเราก็เห็นเออหน้าพี่ก็เห็นพี่ก็มอง แต่มันเป็นการดีใจที่ ผิดหวังในเวลาต่อมาเลยคือพอพี่เดินขึ้นมาปุ๊บพี่มองไปเห็นพี่ก็พี่ก็ไม่อะไร เป็นผู้ชายตัวสูง ใส่เสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีขาว แล้วใส่กางเกงสแล็กสีดำ รูปร่างดีเชียว สูงโปร่งดูดูแล้วน่าจะสูงประมาณร้อยแปดสิบด้วยซ้ำคือสูงผอมมากคือหุ่นดีรูปร่างดีเลย
ครับ
แล้วก็ผิวขาว ในขณะที่พี่แบบมองแบบมองไปเนาะมองตรงไปว่าเออเขาอยู่ข้างหน้าอะไรเงี้ย สักพักหนึ่ง ร่างผู้ชายคนนั้น เขาไม่ได้เดิน เขาเลื่อนไปข้างหน้าอย่างเร็วอ่ะ วึบ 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 วึบ
อุ๊ย
วึบ แล้วห่างออกไปเรื่อยๆแล้วพี่คือพี่ยืนตาเหลือกอยู่พี่แบบ อีทิศอีทิศอีทิศแล้วพี่ก็แบบดึงดึงดึงแขนน้องก็แบบตีตีตีน้องก็เลยบอก อะไรพี่อะไร พี่อะไรแล้วมันก็แบบ ไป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 แล้วก็ไปยังไงอะคือน้องอะมันอะมันอะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเราก็ไม่กล้าพูดแต่เราเห็นว่าผู้ชายคนนั้นอะมันเลื่อนไปข้างหน้า
เออ
ด้วยด้วยการไม่ได้เดินอ่ะคือเหมือนแบบลักษณะเหมือนเขาก้าวแต่เขาเลื่อนไปแบบพลึบพลึบพลึบแล้วแล้วคือเหมือนเขาห่างเราออกไปเรื่อยๆแบบซึ่งคนปกติมันไม่สามารถทำแบบนั้นได้แล้วคือมันคาตาคาหูคาตาแบบเนี้ยคือพี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงพี่ก็เฮ้ยจะทำไงแล้วคือน้องมันก็เลยบอกให้รีบไปรีบไปก็แปลว่าอะไรรีบเข้าไปหามันแล้วคือมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่คนอ่ะมันไม่ปกติแล้วอ่ะไม่รู้จะทำยังไงอ่ะเหมือนเหมือนคล้ายๆคนเมาอ่ะเดินหน้าก้าวหนึ่งถอยหลังสองก้าวอยู่อย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายน้องก็เลยบอกว่าวิ่งวิ่งวิ่งไปเลยพี่ไปเลยไปเลยไปเร็วมันก็มันก็กระชากแขนพี่ก็พากันวิ่งวิ่งแล้วในระหว่างที่พาวิ่งไปอ่ะ
ครับ อืม
สิ่งที่พี่เห็น มันคือเขาหายไปแป๊บหนึ่งหายไปจากสายตาแวบหนึ่งปุ๊บ แล้วพอน้องน้องชายพี่ลากแขนพี่วิ่งปุ๊บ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 ไปเห็นอีกทีนึงอ่ะ เขายืนอยู่ตรงประตูเหล็กซึ่งประตูเหล็กเนี้ยมันเป็นทางเชื่อมที่จะเข้าไปในอาคารของบริษัทบริษัทเนี้ยที่พี่บอก
อืม
แล้วทางลงอ่ะก็คืออยู่ทางขวาแล้วคือเขาอ่ะ กลืด หายเข้าไปในประตูเหล็กนั้นเลยคุณนัทแล้วคือแบบมึงเข้าไปได้ยังไงอ่ะเขาล็อกแล้วตึกเนี้ยอาคารเนี้ยบริษัทเนี้ยเขาปิดอ่ะปิดทำการอ่ะแล้วคือแม่งกลืดเข้าไปเลยแล้วคือไปเห็นอีกทีคือเขาว่าอยู่ข้างในของตรงอุโมงค์ที่มันมืดๆตรงนั้นแล้วอะ
บ้า เออ ครับ อืม
เท่านั้นแหละพี่กับน้องคือวิ่งโอ๊ยไม่ไหวแล้วเว้ยแล้วก็วิ่งลงสะพานลอยแบบไม่คิดชีวิตเลยคือสะพานลอยอ่ะชันมากเลยนะทางลงฝั่งเนี้ย
ครับ
คือถ้าจะสี่สิบห้าองศาทิ้งดิ่งลงมาเลยแล้วที่ตลกคือ ปกติลงไปจะเป็นวินมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะ มอเตอร์ไซค์นี่ก็จะอยู่ standby ตลอดเลยค่ะโขกหมากรุกบ้างกินเหล้าบ้างนู่นนี่นั่นสามคนสี่คนสองคนยังไงก็มีวินมอเตอร์ไซค์อยู่ตลอด standby ตลอดวันนั้นไม่รู้เป็นวันอะไรคุณนัทไม่มีมนุษย์หรือสิ่งมีชีวิตใดๆที่ป้ายรถเมล์เลยจ้า
อืม
ไม่มีเลยค่ะและที่สำคัญพอเราเห็นว่าเขากลืดเข้าไปตรงนั้นนะคะหมา ซึ่งก็ไม่รู้มาจากไหน
ครับ
ไม่เห็นตัวด้วย หอนรับกันแบบโอ้โห คุณนัทเอ้ยแบบบู๊แล้วแบบพี่ก็วิ่งกันแบบโอ้โหจะตกกระไดสะพานลอยตายกัน
อืม
โอ้ยแล้วแล้วแล้วไอ้ทีก็บอกพี่ระวังระวังระวังแบบวิ่งลงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดสองคนพี่น้องพอไปที่วินปุ๊บไม่มีคนอีกหมาก็หอนไม่หยุดไม่เห็นตัวหมาด้วยนะปกติมันก็จะมีวิ่งดุกดิกดุกดิกอยู่แถวนั้นใช่ปะคะวันนั้นไม่มีเลยทั้งคนทั้งหมาไม่รู้ไปไหนหมด แล้วก็หอนกันมาแบบโอ้ตายแล้วชีวิตกูอะไรวะเนี่ยลำบากไม่พอมาเจอผีหลอกอีกแต่พูดอะไรไม่ได้ก็ได้แต่วิ่งวิ่ง
อืม ครับ
วิ่งกลับบ้านกันสภาพแบบจิตกระเจิดกระเจิงแล้วก็แบบ
อืม
โกยตีนหมาวิ่งแนบเลยค่ะขอโทษทีคือมัน มันไม่สามารถคุมอะไรได้เลยนอกจากวิ่งอ่ะวิ่งอย่างเดียวจริงๆแล้วคือทำงานมาเหนื่อยๆเดินฟอร์ตั้งแต่ตั้งแต่บ่ายอ่ะคุณนะคือแบบโห เป็นเป็นคืนแห่งฝันร้ายเลยคือแบบ
ครับ
ขอใช้คำว่า ผีหลอกจังๆในอายุสิบหกปีครั้งแรกของชีวิตคือที่ผ่านมาคือจะมีแต่แบบ อีอะแบบเอ๊ะใช่ไหมอะไรยังไงแต่เนี้ยคือแบบว่าจะจะเลยอะแล้วก็คือพอวิ่งไปถึงบ้านปุ๊บ แม่ก็ยังไม่นอนก็เล่าให้แม่ฟังแม่แม่เจออย่างนี้เนี่ยหนูต้องเอาน้ำมนต์มารดหัวไหมอะไรยังไงแม่ก็ ไม่เชื่อค่ะ บอก
อืม
มึงสองคนน่ะทำงานมาก เพ้อเจ้อไปอาบน้ำอาบท่ารีบนอนเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปเรียนอีก วันนี้ทำไมกลับดึกอ้าวโดนด่าอีกจ้าโอเคไม่เป็นไรเราก็อาบน้ำอาบท่ารีบนอนแต่คือแบบ
ครับ อา
ขวัญหนีดีฝ่อแล้วเข้าห้องพระได้ก็คือเอาน้ำมนต์มาพรมหัวอะไรเสร็จก็นอน ผ่านไปคืนนั้นเช้ามาก็คือไปเรียนตามปกติ
อืม
อ่าไปเรียนตามปกติสองโมงครึ่งเลิกเรียนเดินข้ามฝั่ง
ครับ
จะไปเข้างานเหมือนเดิม ลืมไปแล้วนะเพราะว่าเราอะภารกิจเยอะไหนจะทำงานไหนจะเรียนใช่ไหมคะไหนจะการบ้านส่งครูเยอะแยะ พอเข้างานปุ๊บ เปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมจะลงฟลอร์พี่ก็เห็นน้องชายพี่อะ มันยังไม่ลงไปที่ครัวไงตอนเข้ามาในร้านพี่ก็เลยบอกว่าเอ้า วันนี้มาก่อนตั้งนานทำไมมึงไม่ลงครัวไม่ไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าลงครัวล่ะ น้องชายพี่ก็บอก พี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งเปลี่ยนเสื้อผ้านี่มาดูนี่มาดูนี่
อืม
มันก็โวยวายโวยวายพี่ก็อะไรวะบอกดูนี่ดูนี่มันก็ไปเอาหนังสือพิมพ์ไทยรัฐมาปุ๊บ ก็วาง ดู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 มันก็จิ้มจิ้มไปที่หน้าหนึ่งเลยนะ พี่ก็อะไรวะนึกว่ามันจะให้ดูบอลสมัยก่อนจะดูบอลดูอะไรเขาจะดูจากหนังสือพิมพ์เนาะ
อืม
พี่ก็ ก็ก้มไปดู โหคุณนัท บิงโกแจ็คพอตเลยจ้าขนลุกซู่เลย
ครับ
หน้าหนึ่งเป็นข่าวอาชญากรรม เป็นข่าววิสามัญฆาตกรรม และหน้าหนึ่ง มันคือข่าวของผู้ชายคนเมื่อคืนที่พี่เจอ นางอะโดนยิงตายโดนตำรวจยิงตายวิสามัญฆาตกรรมที่ลานจอดรถชั้นสอง
โอ้ ย อา อา
เพราะว่านางเป็น เป็นโจรนะคะเหมือนกับว่าเขาอะ
อืม
ไปฆ่าข่มขืนผู้หญิงจากที่ไหนมาสักที่หนึ่งในข่าวนะแล้วเขาอะขโมยรถของผู้หญิงคนนั้นน่ะหลบหนีมา
ครับ ครับ
แล้วมาที่นี่แล้วเหมือนตำรวจอะเขาแกะรอยตามมาค่ะ แล้วก็เลยมาดักจับที่ลานจอดรถที่ห้างนี้เสร็จแล้ว
อืม
นางต่อสู้ พอเขาต่อสู้ปุ๊บยิงสวนตำรวจตำรวจก็เลย ยิงต่อสู้กันเขาก็พลาดแล้วเขาก็เสียชีวิตที่ลานจอดรถชั้นสอง
อืม ครับ
ใกล้ๆกับทางประตูที่เขาเปิดให้เรากลับบ้านทุกคืนคุณนัท
อืม อืม อืม
พี่แบบเฮ้ยนี่มันคนเมื่อคืนนี่ว่าแบบเสื้อผ้าคือแบบใช่เลยนอนคว่ำหน้าอยู่เลือดเป็นกองคือแบบใช่เลยแล้วสมัยก่อนเขาไม่มีมาบลงมาเบลอภาพเพิ่มนะคะ
อืม
สมัยก่อนคือภาพก็คือภาพยังไงก็คืออย่างนั้นใช่ไหม
อืม
แบบใช่เลยคือแบบ
ครับ
ทุกคนก็มาแบบว่าเพื่อนนักศึกษาหรือนักเรียนท่านอื่นๆที่เขามาเข้าเวรมาทำงานเหมือนกันเขาอะไรเหรออะไรเหรออะไรเงี้ยไอ้พี่ก็เลยบอกว่าเนี่ยผมมาโดนผีหลอกกับพี่เมื่อคืนเนี้ยเนี่ยเนี่ยคนนี้เลยเนี่ยคนนี้เลยคนนี้ชัดๆเลย
อืม อืม
แล้วก็เลยแบบอ๋อ มันเหมือนกับว่าแบบใจจะขาดเลยก็แบบเฮ้ยแล้วคืนนี้ก็ต้องกลับทางเดิมอยู่ยังไงดีวะเนี่ยก็คือ
อืม
เป็นลักษณะของวิญญาณที่เขา ตายแบบกระทันหันไม่รู้เนื้อรู้ตัวค่ะแบบ
ครับ ครับ
ตายแล้วยังไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะตายไปแล้วอะไรเงี้ยพี่เดานะพี่ไม่รู้เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจมาหลอกเราก็ได้
อืม ครับครับ
แต่เหมือนกับเขาก็มาทำให้เราเห็นว่า เขาอาจจะแบบจิตกำลังแบบ
อืม
กระเบอะกระเบิ้ลแบบจิตกำลังแบบเฮ้ยกูอยู่ที่ไหนเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเขาคงตามเราสองคนพี่น้องมาเพราะว่าเราเดินผ่านตรงจุดใกล้ๆจุดที่เขาเสียชีวิตพอดี
ครับ ที่เขาเสียชีวิตอื้อฮือ
ใช่คุณนาทก็เลยเป็น
ครับ
ประสบการณ์หลอนครั้งแรกในชีวิตที่เห็นจะจะจังๆแล้วก็ มีหลักฐานเป็นเนื้อข่าวต่อหน้าเราหน้าหนึ่งเลยแล้วก็น้องชายก็คือโดนด้วยคือสลับกันโดนนะคะ
อืม
สลับกันเห็นสลับกันเห็นคนละทีสองทีแต่ว่า เห็นพร้อมกันทั้งคู่แหละก็คือเขาก็เห็นเราก็เห็น
ครับ
ก็เป็นการโดน
อ้อ
ผีหลอกเป็นประสบการณ์หลอนที่ น่ากลัวมากๆที่สุดในชีวิตประสบการณ์หนึ่งนะคะ
ครับ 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 แล้วหลังจากนั้น เอ่อ พี่อลิสได้ ได้ ได้มีโอกาสเดินกลับไปทางนั้นอีกไหมครับ? น่าจะเคยแหละ
ก็ต้องทำงานทุกวันใช
เออแต่ก็ไม่เจอ่อีกถูกไหม?
ก็พักเครื่องเต็มคออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ๆๆอ้าวเนี่ยถือ
ใช่ค่ะ ก็ก็ต้องโปรเทคตัวเองนิดนึงใช่
ครับถือเป็นประสบการณ์ที่ไป
สู้ชีวิตมาก
ไปเจอะเจอมา แล้วก็พอมารู้ อ่า เขาเรียกอะไร ต้นสายปลายเหตุของสิ่งที่เราเจอ ก็คือมีเนื้อข่าวจริง ๆ มีเรื่องราวจริง ๆ ด้วย
ใช่
ที่มันเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
อย่างที่พี่อลิสบอก บางทีเขาอาจจะเพิ่งรู้ตัวว่าเขาเสียชีวิต อาจจะงง ๆ อยู่ วิญญาณเขาอาจจะยังไม่รู้จะไปทางไหน หรือว่าอะไรยังไง อันนี้ก็เป็นเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งก็ได้ แต่อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ บางทีเราอาจจะ เรา เราอาจจะเข้าไปจูนกับ กับในคลื่นความถี่ของเขาก็ได้ ที่ทำให้เจอเขา อ้อ
ก็อาจเป็นได้ค่ะ
เป็นเป็น เป็นไปได้ ได้เลยครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่อลิสมากนะครับ
เช่นกันค่ะคุณนัท
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ฟังผีแบบสดๆ ได้ที่ช่องคืนเผาผี Ghost Night ทุกวันพฤหัสและศุกร์ตั้งแต่สามทุ่มเป็นต้นไป